การลงสีเส้น อ่า วิธีแรกอย่างที่ทำไปแล้วก็คือทำ border ใช่ไหมแล้วก็เทสีลงไปสร้าง new layer แบบที่สอง ทุกแบบก็สร้าง new layer หมดนั่นแหละ แบบต่อมาก็คือเราใช้เครื่องมือ selection ตัวไหนก็ได้ แต่แนะนำให้ใช้แบบสี่เหลี่ยมกับวงกลม เสร็จแล้วคลิกตั้งกำหนดหัวพู่กันเอออันนี้หัวพู่กันกำหนดตอนสร้าง selection แบบปากกา ถ้าแบบ selection คลิกขวาได้เลย แล้วก็ stroke stroke เรื่องสีในที่นี้เลือกสีแดง เลือก width ความกว้าง ความกว้างก็หมายถึงว่าเส้นใหญ่เส้นเล็กนะครับ ผมกะประมาณห้า ห้าก็โอเคไป อันนี้ก็ได้สีเส้นขึ้นมา ทีนี้อีกวิธีหนึ่งก็คือสร้าง stroke สร้าง stroke นี้ต้องกำหนดหัวพู่กันใช่ไหมฮะ สมมติว่าจะเอา selection ตัวนี้เป็น stroke เราก็เปลี่ยนเลย make work path make work path เอาลองเปลี่ยนสีเอ่อเปลี่ยน selection เป็นเส้น path สิครับ ไม่ใช่เปลี่ยนสีผมพูดผิด เปลี่ยนเส้น selection เป็นเส้น path make work path โอเคเลยครับ ครับ ต่อมาเราจะลงสีใช่ไหมฮะ เราก็กำหนดหัวพู่กัน คลิกที่พู่กัน คลิกขวาหน้าจอ แล้วก็เลือก เมื่อกี้ห้ามันเส้นใหญ่ไปใช่ไหม เราก็เอาสามลองดู แล้วเอาแบบหัวคมที่สุด ต่อมาคลิกเครื่องมือ Pen Tool เพื่อให้กล่องมันหายไป คลิกที่ Pen Tool กล่องมันหายไปใช่ไหมครับ แล้วเราก็พร้อมที่จะลงสีด้วย คลิกขวา Stroke Path ต่อมาเลือกแบบ brush brush อยู่แล้วก็โอเคไปเลย อันนี้ เอาออกครับ เดี๋ยวมันหัวแหลม อันนี้ก็ได้เส้นเหมือนกัน ทีนี้ไอตัว stroke เนี่ย เราเปลี่ยนเป็น selection อีกครั้งหนึ่ง Control Enter ต่อมาเราสร้าง select layer ใหม่อันหนึ่งคลิก new layer เทสีชมพูอ่อนลงไป เพื่อให้มันแตกต่างกับสีเส้นนะครับ สีเส้นเป็นสีแดงใช่ไหม เราดึงเส้นขึ้นข้างบน layer เส้นมันอยู่ข้างล่างตอนนี้ ดึงขึ้นบน เราก็ได้ประมาณหนึ่งแล้วใช่ไหม เทสียาง เทสีชมพูอ่อน คลิกถังสีแล้วก็เทลงไป ทีนี้ดึงเส้นขึ้นไปที่ layer หนึ่ง เอา เอานี่ออก เอา selection ออก คลิกที่เครื่องมือสี่เหลี่ยม ที่ option bar เลือก สี่เหลี่ยมช่องแรก มันมีสี่ช่อง ช่องแรกก็คือ new layer แล้วเราคลิกที่ว่าง มันก็ออก หรืออีกวิธีหนึ่งการยกเลิกที่คีย์บอร์ดก็ใช้ได้นะ สมมติว่า Ctrl Z กลับไปที่เดิมก่อน เรากด Ctrl D อย่างนี้ก็ยกเลิก selection D ดอเด็ก อ่า อันนี้ก็ยกเลิก selection ทีนี้เราจะวาดต่อใช่ไหม เราก็ปิดตาไว้ก่อน ครับ เราก็สร้างเส้นพาร์ทขึ้นมา ใช้ pen tool วาดตรงคอเสื้อ วาดคอเสื้อ ข้างในก่อนครับ จะได้เหมือนกันกับของผมถ้าเราถ้าเราทำไม่พอดีนะ เราเนี่ยสมมติไม่พอดี กด Ctrl ค้างไว้ เมาส์มันจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ พอเปลี่ยนเป็นลูกศรสีขาวเราก็ดึงจุด ขยับจุดมา แล้วก็ไปต่อ ไม่ใช่เอียงอย่างนี้นะ แล้วก็ไม่ใช่เอียงอย่างนี้ด้วย ดึง ถ้าเส้นมันยังไม่พอดี แปลว่าความโค้งมันยังดีดมาไม่ถึง งั้นลองดึงยาวออกมาก่อน ถ้าดึงยาวเกิน มันก็ดีดเกินใช่ไหม แล้วงั้นเราย่อเข้าไป ย่อเข้าไปปุ๊บ ถ้าไม่พอดีเราต้องลองเอียงแขน ฉะนั้นการที่แขนยาวกับแขนเอียงอ่ะ มันมีผลทำให้พอดีไม่พอดีได้ใช่ไหม กด Ctrl คลิกที่ว่าง สร้าง layer ใหม่ข้างบนสุด ลงสี สีที่เราลงเมื่อกี้ก็ต้องเป็นสีแดงเหมือนกับเส้นนี้ใช่ไหม สีแดง เอาโชว์สีแดงขึ้นมา โชว์ layer สีแดงขึ้นมา เส้น นี่นะ เออเราใช้ตัวตัวจิ้มเนี่ย ดูดสีแดง เราได้สีเดียวกัน ต่อมาเราใช้คลิกที่ Pen Tool คลิกขวา Stroke Path พู่กันเราตั้งไว้แล้ว เราก็เอาโอเคได้เลย Stroke Path ครับ
อืม
มันไม่โชว์นะครับ เพราะว่า เพราะว่าเราอยู่ layer ว่าง ลองคลิก layer นี้ดู อ่า คลิกขวา Stroke Path โอเคถูกต้อง ทีนี้ข้างในเนี่ย เราต้องการลงสีใช่ไหม กด Control ค้างไว้คลิกเส้นในครับ กด Control ค้างไว้คลิกเส้นใน เส้นใน อพอมัน active เป็นจุดขึ้นมาปุ๊บก็คลิกจุดสุดท้ายเนี่ย คลิกจุดสุดท้าย ต่อมาก็วาดวาดคอตรงนี้ต่อแล้ว เราจะเอาไว้ลงสี ลองมันสีทึบหน่อยจะได้ไม่เหมือนสีเสื้อ วาดมาบรรจบกันนะ พอ มีแขนกลับมาทำไม มาถอยไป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 อีก วาดต่อไปเลยครับ อีกอีกจุดหนึ่งตรงกลาง ตรงนี้มีโค จุดกลางนะ ดึงแขนนิดนึงพอปล่อย เอาแค่นี้ก่อน เกิดจุดตรงนั้นอีก เมาไม่ดีหรือจอไม่ดีกันแน่ กด Control นะ กด Control คลิกเส้นข้างล่าง เส้นข้างล่างเราทำงานเสร็จแล้วเราจะลบออก กด delete ที่คีย์บอร์ด หนึ่ง สอง สองครั้ง กด Control Enter เพื่อเปลี่ยนเส้น Path ให้เป็นเส้น Selection ต่อมาเราทำ layer ใหม่ ใต้เสื้อสีชมพูเนี่ย ครับข้างบนเสื้อสีชมพูนะ ข้างบนเสื้อสีชมพู เราคลิกที่เสื้อสมเสื้อสีชมพู เสร็จแล้วคลิก New Layer ครับ คลิก layer เสื้อสีชมพู layer สองเนี่ย คลิก layer สอง
แล้วก็คลิก New Layer
ไม่เลือกก่อนเนี่ยมันอยู่ layer หนึ่งเนี่ย New Layer ยัง New Layer เสร็จแล้วเทสี เอาสีอะไร สีน้ำตาลแก่ คลิกถังสี เปลี่ยนสีเสร็จคลิกถังสีแล้วก็เทลงไป แล้วยกเลิก selection เส้นไปไหนหมด ปิดตาหมดใช่ไหม อ่า เปิดตาดูเลื่อน scroll bar ดูดิ มี layer อีกว่าแถวเนี้ย
อืม
ไม่มีแล้วหรอ มันโชว์แค่นี้หรอ ปิดตาสีชมพูไปก่อน เราก็มาดูแขนเสื้อเอาทำแขนเสื้อสองข้าง ทำเส้นพาสขึ้นมาสองข้าง คลิกตรงมาเลยครั้งแรก แล้วก็กด Ctrl ปล่อย เรามาสร้างเส้นที่สอง คลิกตรงมา กด Ctrl ปล่อย คลิกตรงมาเลย
เอาตรงนี้
อ่าใช่ ใช้ Pen Tool ครับ คลิกจุดเริ่มต้น คลิกตรงนี้ อ๋อ มันตรงไป ตรงนี้มันงอ undo ก่อน คลิกตรงนี้ คลิกค้าง ดึง ดึงนิดนึง ดึงโค้งนิดนึง อ่า ปล่อย ทางนี้ทำยัง
อืม
กด spacebar undo ก่อน undo คลิก กด Ctrl คลิกที่ว่างเพื่อยกเลิกการเลือกเส้นนั้น อ่า ทีนี้เริ่มใหม่ ตรงกลางก่อน อันนี้มันโค้ง
ไม่ใช่
เออ กลางประมาณ โค้งนิดหน่อยพอ ปล่อยพร้อมกันแบบตกใจดิ ปล่อยเมาส์ก่อน <laughs> แล้วก็ปล่อยคีย์บอร์ด ปล่อยเมาส์ alternate ช่างมัน สุดท้ายไม่ต้องดึงแขนย่อก็ได้ ก็ปล่อย alternate ก่อนนะ ปล่อยเมาส์ก่อนนะ ไม่ต้องตกใจพร้อมกันนะ ปล่อยทีละอย่าง ปล่อยเมาส์ โอเค ทีนี้ สร้าง layer ใหม่ คลิก layer เสื้อสีชมพู แล้วก็ New Layer แล้วก็เลือกจิ้ม จิ้มดูดสีแดงมา เพราะมันเป็นลายเส้นเดียวกัน ถ้ามันเป็นสีดำเราก็สีดำเหมือนกันนะนะ อันนี้เราเป็นสีแดงอยู่เราก็เลือกสีแดงเหมือนกัน แล้วคลิกที่ Pen Tool คลิกขวา Stroke Path เหมือนเดิม แล้ว delete ลบเส้น path ออกไป โอเคดิ อ่า ยังไม่เป็น Stroke Path เลย ทำไมไม่เป็น กด Ctrl คลิกที่ว่างก่อน มันเลือกอันนี้เดี๋ยวมันเป็นสีเฉพาะตัวนี้ กด Ctrl ไว้นี่ Ctrl อ่า ทีนี้คลิกขวา มีไหม Stroke Path ไม่มี Stroke Path อันนี้ Stroke Suffer กด Ctrl ที่ว่าง สาเหตุที่มันไม่ขึ้น Stroke Path อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีจุดอยู่ตรงนี้ มันก็เลยเลือกเป็น Stroke Suffer กด spacebar ขอดูทางโน้นหน่อย กดค้าง กดค้าง แล้วก็เลื่อน ไม่เอาเมาส์มาวางตรงนี้ กด spacebar ค้างไว้ กดค้างไว้ นี่ตัวนี้กดค้างไว้ อย่าไปคลิกสิ ยังไม่ได้บอกคลิก กด spacebar ค้างไว้ พอเมาส์เปลี่ยนเป็นรูปมือปุ๊บ เราก็พร้อมที่จะดึงลาก ใช่ไหม ทีนี้ลองคลิกขวา Stroke path นี่ไง ไหนอะเส้นสีไม่เห็นเลย
อ๋อ
ถูก โอเคดูดิ
อืม
แล้วคลิกดูพู่กันตั้งหัวไว้เท่าไหร่ คลิก ก็ใหญ่อยู่นะ ขอดูหน่อย อันนี้ไม่มีพิกเซลมันบอก คลิกตรงนี้ปุ๊บ คลิกขวา stroke path โอเค นี่ไง เอ้า ทำไมเธอทำไม่ได้ล่ะจ๊ะ
เรื่องแบบนี้
เดี๋ยวเราใช้อย่างนี้นะ คลิกขวา stroke path โอเค มันก็ได้เหมือนกันนะ
ทำไมไม่คิด
คือ คืออย่างนี้ครับ ถ้าเรามีจุดอยู่อันนึงอ่ะ จุดตรงไหนก็ช่าง เสร็จแล้วหมายความว่า อ่า เส้นที่เลือกก็คือจุดจุดเดียว เส้นสองเส้นนี้ไม่ได้เลือกนะ ไม่ active เราคลิกขวาเพื่อขึ้น stroke sub path ไม่ใช่ path นะ sub path sub path ก็คือน้อยกว่า path ลงไปอีก ก็มันเป็นแค่จุดเดียวใช่ไหม เห็นว่าเราต้องลบจุดออกก่อน undo ทีนี้มันก็เป็นเหลือเฉพาะเส้น path ล้วนๆแล้วสองอันไม่มีการเลือกหรือไม่มีการคลิกเฉพาะจุดใดจุดหนึ่งแบบนี้ อันนี้ไม่ได้เลือกใช่ไหม เลือกเฉพาะอันนี้พอเราคลิกขวาปุ๊บก็ขึ้น sub path อีกเหมือนกัน ดังนั้นเราต้องยกเลิก ต้องไม่เลือกสักอัน เพราะว่าเราจะทำทั้งสองอันใช่ไหม เราก็ไม่เลือกสักอัน เสร็จแล้วเราก็คลิกขวา อ่ะลองดูดิ
คือมันมันก็คิดขวาเลย
ใช่เราอย่าไปสร้างจุดใหม่นะ เราเผลอไปคลิกจุดไหนจุดหนึ่งไง กด delete กด delete ทิ้งไป ทิ้งเส้น path ไปครับ ลองโชว์เสื้อสีชมพูขึ้นมาอีก แล้วดูทั้งหมด ยังขาดตรงไหนจักรแล้ใช่ไหม นี่จักรแล้เราก็วาดมาเลยจักรแล้สมมติว่าข้างนี้เราวาดจักรแล้แบบนี้นะ ข้างนี้รูปมันรูปมันไม่เหมือนกัน แต่เราก็ต้องวาดเส้นให้มันเหมือนกัน คืองอตรงนี้นิดนึงแล้วก็มาจักรแล้ เพราะว่าอันที่เราสร้างใหม่มันเราไม่ได้วาดเราตามเสื้อทั้งหมด เราทรงเห็นไหม ข้างนี้มันไม่เหมือน แต่เราก็วาดให้มันเหมือน
ต้องวาดวาดที่นี้
วาดแค่รอยยับเสื้อเนี่ย จากตรงนี้มาตรงนี้
อ๋อ อืม
เออ ตรงกลางก่อน ตรงกลาง เฮ้ย ไม่ใช่ เอาตรงตรงจุด เอากด control แล้วย้ายจุดมา วิธีแก้ไข อ่ะ วิธีแก้ไข คลิกตัวล่างแหละ คลิกตัวล่าง
อืม
อ่ะ แล้วคลิกตัวล่างนี่ เดี๋ยวจะบอกวิธีแก้ไข กด control ค้างไว้ เมาส์เปลี่ยนแล้วก็ขยับจุดมา ใช่ใช่นี่แหละ นี่แหละ เออ กด control ดึงแขนให้ตรงๆ เออพอปล่อยเมาส์ก่อนนะ ปล่อยเมาส์ก่อน มาคลิกนี่
อืม
คลิกเลยครับ อ่า พอแล้วใช้ได้แล้ว กด spacebar เลื่อนไป เริ่มจากตรงนี้กับประมาณงอๆมาอีก มาอีกนิดนึง เออ ตรงนั้น ไกลไปมั้ย
อืม
ยก ยกเลิกก่อนทำไม กด control คลิกที่ว่าง เอาประมาณเนี้ย อ่า นั่นแหละ ไม่ต้องกด control นะ คลิกตรง ตรงกลางตรงนี้ ดึงโค้งนิดนึง พอ ไม่ต้องย่อแขน ไม่ต้องย่อ ปล่อยเมาส์ก่อน อ่ะ คลิกจักรแล้สุด พอปล่อย ทีนี้เรายกเลิกเส้นนี้ด้วย เพราะเดี๋ยวมันจะเกิด stroke path อีกใช่ไหม sub path อ่ะ เราก็ต้องยกเลิก เราสร้าง new layer ขึ้นมาอันหนึ่ง คลิกขวาลง คลิกขวาแล้วก็เลือก stroke path เหมือนเดิม กด delete ทิ้งไป กด delete ทิ้งเส้น path ไป โชว์ layer เสื้อสีชมพู ได้ไหม <laughs> ถ้า ถ้าเราอยากทำข้างหลังเราทำไง ทำข้างหลังนะ เดี๋ยวดูเส้นคอเนี่ย ปิด ปิด layer นี้ก่อนใช่ไหม เราอาจจะคัดลอกไปอีกตัวหนึ่งหรือ save เป็นคนละไฟล์ก็ได้แล้วแต่นะ ปิดเส้นนี้ เอาเส้นคอเสื้อตรงนี้ออก ก็คือปิดตามัน เห็นข้างหลังอะ เห็นไหม คลิกขวา คลิกขวา เออ เลือก move tool ก่อน เลือก move tool ยังไม่เลือกเลยเนี่ย ยังไม่บุ๋ม คลิกขวา เลือก layer แรก เราก็ถูก ถูก layer พอดีเห็นไหม เออ นั่นแหละวิธีการ งั้นเรารู้แล้วว่า layer ไหน เราก็หลับตา layer นั้นไว้ ทีนี้คลิกขวาให้ตรงเส้นเนี่ย เส้น layer หนึ่ง หลับตา อ่า เส้นบนคุณไปไหน อ๋อ เส้น เส้นขอบเนี่ย ใส่ ใส่เข้าไปดิ
อืม
มันหลับตาอยู่มั้งนี่ อยู่ไหน
อ๋อเมื่อกี้หนู
ลบไปแล้วมั้ง
มาด้วยกัน
อ๋อ สร้างใหม่ก็ไม่ยากนะ กด control คลิกเสื้อสีชมพู กด control ค้างไว้ คลิกที่สี่เหลี่ยม ไม่ใช่ กด control ค้างไว้ คลิกที่สี่เหลี่ยมใกล้ๆลูกตา คลิก เกิดเส้น selection ขึ้น ทำแบบนี้เขาเรียกว่า load selection ใช่ไหม load selection แล้วก็ new layer อ่าสร้าง layer ใหม่ เสร็จแล้วอ่ายังไม่ขึ้นอ่าทีนี้ คลิกเครื่องมือ selection คลิกขวาอ่าไหน stroke stroke เดี๋ยวเดี๋ยวลงตรงนี้สักสามอ่ะสามโอเค ความกว้างสามเห็นไหมยกเลิก selection คลิกที่ว่าง คลิกที่ว่าง ไม่ใช่ไม่ใช่ คลิกที่ว่าง ยังสับสนกันอยู่นะเนี่ย อันนี้ยังไม่ต้องกด
เออ
เออคลิกไปเลย เป็นข้างหลังแล้วใช่ไหม กลับไปเป็นข้างหน้าดิ กลับได้ไหม นี่เป็นข้างหน้าแล้ว ก็แค่เปิดตาใช่ไหมฮะ อย่างนี้ง่ายขึ้นไหมข้างหน้าข้างหลัง พอได้ข้างหน้าปุ๊บ save ชื่อ untitled หนึ่ง ทีนี้พอโชว์ได้ข้างหลังปุ๊บ save untitled สอง อย่างนี้เราก็จะได้สองไฟล์ ไฟล์ข้างหน้ากับข้างหลัง